อย่างน้อยนี่สวนเขาห่างจาก ต้นไผ่หรือราวป่านี่ประมาณ100 เมตร ทีนี้มองไปประมาณ40 เมตรค่อยเดินไปหานี่คือมองไปทางขวานะครับไม่ได้มองไปตรงหน้าเพราะฉะนั้นคนสองคนนี่ จะอยู่ห่างกัน ถ้าเป็นชัยพลนี่อยู่สวนยางหมอหงนี่ ห่างจากบ้านซึ่งเกิดเหตุ ไม่น้อยกว่า600 เมตร ไกลนะครับทีนี้เพราะว่าอยู่ขวามือ บ้านชัยพลก็อยู่ขวามือแต่ข้ามฟากถนนมาอีกอันหนึ่ง ข้ามทางลาดยางมาแต่บ้านหมอหงนี่อยู่ฝั่งเดียวกับพ่อแบบนี้แต่ไกลขึ้น ก็คือมองมาทางขวาซึ่งบ้านผู้เสียหายซึ่ง เป็นสถานที่เกิดเหตุอ่ะเขาอยู่ทางซ้ายนะ เพราะฉะนั้นนี่การที่มาบอกว่านี่ คือการที่ เป็นพยานปากเอกซึ่งยืนยัน ว่าจำเลยเข้าไปในที่เกิดเหตุเหมือนนายตำรวจท่านนั้นพูดนะที่ผมก็ฟังมาจากช่องเอ็ดนิงแบบเขามาเปิด <laughs> แต่เขาเรียกเหมือนเพื่อน <laughs> โอ้ยไม่รู้แหละเอ็ดนิงสักอย่างเนาะ <laughs> ผมก็ดูอยู่ ไกลนะไกล ถามว่าไกลแล้วเป็นไงทนาย ก็บอกแล้วไงเดี๋ยวนี้นี่ เราจะไปพูดเหมือนอยากเอาชนะไม่มีประโยชน์ครับ มันไม่มีประโยชน์แต่เราให้เข้าใจว่ายังไงโอ้ย เข้าใจว่า พอถึง ก้าวต่อไปศาลหน้ากันแล้วกันศาลอุทธรณ์ ผมว่าไม่ใช่ผมมองคนเดียวนะ ทนายในคดีเราก็มองเหมือนกันนะนี่ไม่ได้บอกว่าพี่ปานจะมาฟังผมนะ ผมพูดเฉยๆนะผมพูดตามความรู้สึกผมว่าการที่ว่าอ้างเป็นพยานปากเอกไม่ได้ใกล้เลยเพราะอะไรคุณจะปากเอกหรือไม่ปากเอกมันอยู่ที่ใครครับอยู่ที่ตัวความก็คือตัวจำเลยนี่ ไม่ได้อยู่ใกล้สถานที่เกิดเหตุแม้แต่น้อยนิดเลย แล้ว มีการมาบอกว่า มีพยานที่ยืนยันว่าเขาเข้าไปในสถานที่เกิดเหตุโอ้ไกลกันครับ600 เมตรแล้วตอนนี้แต่ก่อนนี้ผมยังว่า400 เมตรนะเพราะว่าคิดว่าเขายืนยันว่าชายที่เขาเห็นข้างๆแล้วเดินไปทางภูเหล็กไฟนี่ เป็นจำเลย แต่ในนี้นี่เขาไม่ได้ยืนยันเพราะฉะนั้นเราตัดคนนั้นออกไปแต่ตัวที่เห็นจริงๆนี่คือไปทางขวาทีนี้ พูดง่ายๆไปทางทิศตะวันออกเลยนะคนละทางกันเลย คนนั้นนี่เดินไปทางเหนือ บ้านผู้เสียศูนย์นี่ผู้สูญเสียนี่ <laughs> อยู่ทางทิศตะวันตกนะ มันคนละทางกันเลยเพราะฉะนั้นยิ่งไกลห่าง คำที่ยืนยันเพื่อจะให้คนคล้อยตามว่า บุคคลคนนี้แหละเข้าไปในสถานที่เกิดเหตุเพราะ4เส้นทางหลัก ไม่มี คำว่าไม่มีคือเขาพยานยืนยันว่าเห็นใครผ่านมาไหมนี่4เส้นทางแต่มีเส้นทางที่ออกจากป่านี่ซึ่งเป็นเส้นทางที่คาดว่า คนร้ายจะเข้าไปนี่ ก็เลยเอาชัยพล เอาจำเลยไปยัดเข้าไปความจริงไกลกัน600 เมตรนี่ คุณอย่าพูดเลยว่าจะเดินไปทางไหนใช่ไหมโอ้ มันห่างกันเกินนะ อันนี้นี่เราพูดกันพอให้เพราะว่าวิจารณ์ สิ่งที่เราเพิ่งเห็นนะคำเบิกความนี้เราเพิ่งเห็น ต้องรอดูพยาน คือยังไงคือตัวทนายจำเลยถามค้านหน่อยถ้าก็ถามค้านเหมือนผมนี่เท่ากับดึงตัวของ ชัยพลนี่ห่างออกจากบ้านที่เกิดเหตุมาอีกนะไม่น้อยกว่า200 เมตรนะที่ดึงห่างมาเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่ลองดูตรงนี้นะ อะไรเนาะทัน ผมดูพยานพูด3 ครั้งไม่ตรงเลยนะครับสงสัยนะครับท่านทนาย ผมไม่ดูอย่างอื่นนะผมดูเฉพาะสิ่งที่เขาเอามาให้นี่คือการเบิกความในศาล เพราะว่า ถ้าศาล จะใช้คำเบิกความมาลงนี่มันจะมี2 อันนะครับ บางทีเขาใช้คำเบิกความซึ่งมาเบิกในศาลบางทีก็ใช้คำเบิกความซึ่งให้ถ้อยคำไว้กับพนักงานสอบสวน เช่นยายอะไรนะยายเก็บฟืนน่ะเขาไม่ใช้ถ้อยคำในศาลแต่ไปใช้ตัวนั้น นี่เฉพาะ แต่ละศาลนะครับไม่ได้มองเหมือนกันนะไม่ได้ว่าตัวนั้นใช้ไม่ได้ตัวนี้คือใช้ได้หมดนะครับเพียงแต่ว่า คือยังไงล่ะเขาเห็นว่าตัวไหนได้ประโยชน์เขากับตัวนั้นส่วนมากเขาจะเบิกความตรงกัน กับที่ให้การไว้ในชั้นสอบสวน เพราะว่าถ้าแตกต่างกันในสาระสำคัญจะเป็นเบิกความเท็จทันที นะเพราะฉะนั้นนี่เราไม่เห็นหรอกในชั้นพนักงานสอบสวนแกเบิกยังไงแต่นี่เราเห็นในศาลนะถ้าเห็นในศาลนี่ การเห็นตัวชัยพลแล้วได้พูดคุยด้วยนี่ มันไม่ได้สื่อสักนิดเดียวเลยว่า เห็นตัวของ จำเลยนี่เข้าไปในสถานที่เกิดเหตุมันไม่ใกล้เลยครับไม่ใกล้ความจริงเพราะฉะนั้นเราคืออะไร เราก็ฟังให้มันสบายใจเอาผมไม่ได้เถียงแพ้ชนะมาวิพากษ์วิจารณ์ถ้อยคำเขาเฉยๆนะครับ อันนี้แหละสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงในรอบนี้ก็คือ 600 เมตรเทียบเท่ากับบ้านลุงไป สยามกลการ 5ทางไหนเนาะนี่ <laughs> ก็ไม่รู้เรื่องแล้วคุณเจมส์แต่ที่แน่ๆถ้าใครเดินจากบ้านของ ลุงช่างนี่นะผมเคยเดิน แต่ผมเดินไปถึงบ้านผู้ใหญ่บ้านใหม่แค่นั้นเองนะ <laughs> ตัวนี้ผมว่าประมาณ300เงี้ยน่าจะมีนะทีนี้เลี้ยวขวาเข้าไปในซอยกว่าจะถึงบ้านผู้สูญเสีย ไกลนะไกลผมยอมรับว่า อาจจะถึง500-600 เมตรอะนะ แต่เราพูดถึงว่าคำว่าเข้าไปในสถานที่เกิดเหตุกับการห่างกัน500 เมตร600 เมตรนี้ไม่ใช่ความหมายเดียวกันแน่นอนนะซึ่งใครจะว่าอย่างไรก็ตามนะส่วนศาลนี่ผมไม่แตะเลยศาลท่านวิเคราะห์ยังไงผมไม่ได้ดูเลยนะตัวนี้แต่ผมพูดถึงนายตำรวจท่านหนึ่งซึ่งเป็นหัวหน้าสืบนะ เขาบอกว่า มีเฉพาะตัว ตอนนั้นเขาเรียกผู้ต้องหานะ มีแล้วตัวผู้ต้องหานี่แหละที่มีคนเห็นยืนยันว่าเข้าไปในสถานที่เกิดเหตุ นี่ฟังจากแอดหนิงมาก็เลยมาพูดให้เรา ได้สบายใจขึ้นนะครับว่า ปากนี้ถึงจะว่าดูว่าเป็นปากเอกมันก็แล้วแต่คนคิดนะถ้าเป็นผมนี่ไม่เอกนะถ้าดูแบบนี้ไม่เอกละ คอยดู ถามว่า พยานเบิกความดูมาขนาดนี้แล้วนี่จะมีความแตกต่างไหมมีแต่แตกต่างทางเสียเพราะต่อไปคือทนายจำเลยถามค้านนะครับ ไม่ใช่ว่า มันห่างอยู่แล้วทนายจำเลยถามค้านจะดึงเข้ามาเข้าที่เกิดเหตุคงไม่ฆ่าตัวตายขนาดนั้นนะ เขาคงไม่ ถามให้เขาตอบ คือยังไงล่ะตอบให้พันตัวเองขนาดนั้นหรอกก็ลองดูนะ คือ เกิดมาก็ไม่เคยเห็นเลยนะ <laughs> ถ้าทำแบบนั้นนะ ถ้าไม่งงจริงๆแล้วก็จะมีการถามติงของพนักงานอัยการแต่การถามติงเนี่ยถามได้เฉพาะเขาถามค้านนะ จะไปเริ่มต้นใหม่ว่า แล้วเห็นไหมว่าเขาเข้าไปในที่เกิดเหตุนี่คือตั้งคำถามใหม่เลยนะ ถ้าเขาไม่ถาม